ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะฮะ คลิปนี้นะผมจะพาไปลง Tower Mode นะครับ เป็นหอคอยชั้นที่ 91 นะฮะ ก็จะเป็นด่านแอร์ล้วนนะครับผม ส่วนตัวที่ผมจะเอาไปนะก็จะมีมิคาสะนะเป็นตัววับเงินนะครับ ใครมีทันจิโร่นะครับ หรือว่าเมโลดัสก็สามารถเอาไปได้เลยนะครับ แล้วตัวต่อไปนะครับก็ จะเป็นแอตตานะครับ ผมจะใส่ออฟไฟไว้นะผมเลเวล175 นะครับ แล้วก็ ตัวนักประดาน้ำนะผมเลเวล175ครับใส่ออฟ ลดเงินไว้นะครับ100นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสปีดวากอนนะครับเลเวล175นะครับ ใส่ออฟลดเงินนะครับ 15% นะครับ โอเค พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ชั้นที่ 91 นะฮะ ตาโต โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ วางตัวนักประดาน้ำก่อนเลยนะครับ ก็จะเล่นกันแบบ normal นะ แล้วก็เล่นกันแบบ auto skip เลยนะครับ เปิดไว้เลยนะฮะ โอเค ขึ้นเว็บแรกนะครับ ผมก็จะอัพตัวนักประดาน้ำแบบ1ขั้นนะครับ แล้วก็กดคูณ2ไปเลยนะครับ ก็ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่ยาวหน่อยนะครับ ก็มีโอกาสให้เราได้ฟาร์มเงินนะฮะ ในช่วงแรก โอเค ก็จะวาง Speed Wagon นะครับ wave ที่2แล้วก็ไปอีก1ขั้นครับ แล้วก็จะอีก1ขั้นนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่3นะฮะ เลือดมอน 40,000 ครับ 50,000 โอเค อัพไป1ขั้นนะครับ แล้วก็ wave ที่3นะก็จะอีก1ขั้นนะครับ2ขั้นนะครับ จนถึงขั้นที่5นะครับ แล้วก็มาลงตัวนักประดาน้ำแบบอีก1ขั้นนะครับ แล้วก็จะตัวนักประดาน้ำอีก1ขั้นนะครับ ก่อนขึ้นเว็บที่4นะครับ แล้วก็จะมาวางแอตต้าเลยนะครับ โอเค วางไปเลยนะครับ4ตัวนะครับ โอเค ขึ้นเว็บ5นะครับ ผมก็จะ Speed Wagon ไป2ขั้นนะครับ จนถึงขั้นที่8นะครับ แล้วก็จะเงินเหลือนะครับ ก็จะวางแอตต้า1ตัว โอเค wave ที่6นะครับ ก็จะอัพ Speed Wagon นับ1ขั้นนะครับ2ขั้นนะครับผม แล้วก็จะวางแอตต้านะครับ ผมก็จะมาวางแอตต้านะครับ2ตัวนะครับ ข้างหน้านะ โอเค พอขั้นที่7นะครับ ผมก็จะ Speed Wagon นะครับ1ขั้นนะครับ2ขั้นนะครับ เดี๋ยวพอ wave ที่ 8 นะครับผมก็จะ Speed Wagon นะครับผม2ขั้นเลยนะครับ แล้วก็จะแปตต้านะครับ1ขั้นนะครับ ก็คือ wave เด้งขึ้นมาเราก็จะ Speed Wagon ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเงินเหลือนะครับก็อัพแอตต้าไปเลยนะครับ โอเค wave เด้งแล้วนะ wave ที่ 9 ผมก็จะ Speed Wagon นะครับ1ขั้น แล้วก็จะให้แอตต้านะครับ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่ง อัพไป2ขั้นนะครับ แล้วก็1ขั้น1ตัว2ขั้น1ตัว โอเค เดี๋ยว wave ที่ 10นะครับผมก็จะเทกับ Speed Wagon อีกนะครับ แล้วก็จะแปตต้านะครับอีก1ตัวนะครับ แอตต้าผมก็ ขั้นที่3นะครับ1ตัวแล้วก็ขั้นที่1 1ตัว ก็จะมา Speed Wagon ต่อนะครับ ขั้นที่11นะครับอัพ Speed Wagon 1ขั้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมมาลงที่แอตต้านะครับผม เดี๋ยวพอ wave ที่12นะครับก็เหมือนเดิมนะเทกับ Speed Wagon โอเคเทกับ Speed Wagon 1ขั้นนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ลงแอตต้าไปเลยครับ ช่วงแรกเราจะวางกันท้ายบ้านก่อนนะครับแล้วก็ มาเล่นข้างหน้าเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเค wave ที่13นะครับผมก็จะ Speed Wagon อีก1ขั้นนะครับเอาจริง Speed Wagon ก็ไม่ต้องอัพแล้วก็ได้นะครับเอาแค่ขั้น18ก็พอแล้วนะ โอเค ที่เหลือนะครับผมก็จะขายต้าตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปวางข้างหน้าเอาเนาะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ Speed Wagon ผมก็จะไม่ได้อัพแล้วนะครับ ก็หยุดแค่นี้นะครับพอแค่นี้นะ ขั้นที่19นะครับ โอเค เพื่อความสะใจนะครับ อันนี้คือความสะใจล้วนๆเลย โอเค บางตานะมันอาจจะบั๊กนะครับผมก็คือ มันกดที่ตัวละครแล้วมัน ไม่มีขึ้นนะครับผมอย่างนี้นะผมคลิกแล้วนะแต่ว่ามันไม่มีขึ้นนะครับ ให้กดตัวละครให้กดตัวละครอื่นก่อนนะครับแล้วก็มากดตัว เดิมนะครับที่มันบั๊กก็จะหายนั่นเอง โอเคฮะ วิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แอตตาผมก็ตี526,000นะครับ โอเค โอเคครับก็ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับผมสำหรับด่านนี้นะ ก็เป็นวิธีเล่นนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับผม โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ see you again.